จากการวิเคราะห์ข้อมูลของบัญชีลูกหนี้ธุรกิจของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือ NCB พบว่าการฟื้นตัวของกลุ่มธุรกิจขนาดจิ๋วหรือกลุ่มที่มียอดสินเชื่อคงค้างไม่เกิน 20 ล้านบาทยังคงไม่ต่อเนื่องส่งผลกระทบมายังความสามารถในการชำระหนี้สะท้อนจากสัดส่วนหนี้ค้างชำระที่ยังคงมีทิศทางที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งในมิติของกลุ่มที่เป็นหนี้เสียและในมิติของกลุ่มที่ใกล้จะเป็นหนี้เสีย ทั้งนี้หนี้ของธุรกิจขนาดจิ๋วส่วนใหญ่เป็นหนี้จากสินเชื่อระยะยาวทั้งที่เป็นสินเชื่อเพื่อการประกอบธุรกิจและสินเชื่อทั่วไปรวมถึงสินเชื่อเพื่อการเช่าซื้อรถยนต์สะท้อนว่าธุรกิจขนาดจิ๋วไม่สามารถสร้างรายได้เพื่อให้มีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอที่จะชำระหนี้ได้แม้ว่าในปัจจุบันมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 จะสิ้นสุดลงแต่การช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ยังคงเป็นโจทย์ต่อเนื่องของสถาบันการเงินซึ่งเป็นทิศทางที่สอดคล้องกับแนวนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยบริษัทขนาดจิ๋วที่อยู่ในธุรกิจที่พึ่งพากำลังซื้อในประเทศยังคงเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่ยังไม่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มธุรกิจนะคะคือธุรกิจก่อสร้างธุรกิจขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าอุตสาหกรรมการผลิตและการขายส่งขายปลีกการซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์อย่างไรก็ดีธุรกิจขนาดจิ๋วในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างที่พักแรมและร้านอาหารจะมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากกว่าเพราะได้รับอานิสงส์จากการทยอยฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวเป็นการตอกย้ำค่ะว่าแนวโน้มการฟื้นตัวของภาคธุรกิจต่างๆยังคงไม่เท่ากันทั้งนี้หากมองเฉพาะหนี้ในระบบของธนาคารพาณิชย์ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าผลจากการเร่งปรับโครงสร้างหนี้ในเชิงรุกของธนาคารพาณิชย์หลายแห่งน่าจะมีส่วนช่วยทำให้สัดส่วน NPL ของสินเชื่อธุรกิจในระบบธนาคารพาณิชย์ชะลอลงมาปิดสิ้นปี 2566 ที่กรอบประมาณร้อยละ 2.62 ถึง 2.65 ของสินเชื่อธุรกิจในภาพรวมชะลอลงจากร้อยละ 2.77 ณ สิ้นปี 2565 อย่างไรก็ดีก็ยังคงติดตามความสามารถในการชำระหนี้ของกลุ่มธุรกิจขนาดจิ๋วต่อไปค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ